ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการโคกปรงโมเดลที่จะพาทุกท่านไปดูวิธีการปฏิบัติงานของท่านจ่าสิบตำรวจสุรพงษ์ฉิมพันธ์หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกปรงไปดูท่านปฏิบัติงานและลงพื้นที่กันเลยครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านนายกภาษีทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกปงนะครับให้ออกมาดูพื้นที่นะครับ ที่ศูนย์นะครับศูนย์พักคอยซึ่งเป็น ศูนย์ที่ต้อนรับ ช่วงโควิดระบาดนะฮะตอนช่วงนี้ก็มาทำเกี่ยวเรื่องศูนย์สมุนไพรนะครับ ช่วงนี้นะฮะทีมงานของเราก็ได้มาทำความสะอาดนะครับในศูนย์พักคอยของเรา นะครับเพื่อที่จะเป็น ต้นสมุนไพรดูแลเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บของตำบลของเราวันนี้นะทีมงานของเราก็ได้ออกมาตรวจสอบใน เรื่องทำความสะอาดนะครับ เป็นพวกหญ้าปกคลุมตามต้นไม้พร้อมที่จะตัดหญ้าทำความสะอาดต้นไม้ของเรานะฮะที่อยู่ในรอบๆบริเวณศูนย์พักคอยนะฮะ หรือพืชสวนสมุนไพรของเรานะฮะพร้อมกับให้ปุ๋ยนะครับวันนี้ก็รายงานผู้บัญชาทราบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับยังไงโคกปรงโมเดลก็ต้องขอขอบคุณและขอตัวลาไปก่อนไว้จะพาไปลุกบุกเร็วถึงที่ที่แห่งไหนไว้มาพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ